ลองนึกภาพตามนะคะ มือถือในกระเป๋าเราเนี่ยทุกวันนี้มันไม่ใช่แค่ไว้โทรหรือเล่นเน็ตแล้วนะ แต่สำหรับช่างเทคนิควิศวกรในโรงงานยุคนี้ มันเหมือนกลายเป็นกล่องเครื่องมือดิจิตอลขนาดย่อมๆเลยค่ะ
ใช่เลยครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันค่ะ เจาะลึกจากเอกสารนำเสนอชิ้นหนึ่งที่เขาบอกว่าเจ้ามือถือธรรมดาธรรมดาเนี่ยพลิกโฉมงานซ่อมบำรุงในโรงงานได้แบบโอ้โห น่าทึ่งมาก เป้าหมายเราก็คืออยากจะเข้าใจว่าเทคโนโลยีใกล้ตัวเรานี่แหละ มันกำลังเปลี่ยนอะไรในสายงานนี้บ้าง
เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ คือจากเดิมที่ช่างอาจจะต้องพกเครื่องมือเฉพาะทางหลายชิ้น แพง ๆ ทั้งนั้นเลยนะ
ค่ะ ใช่ใช่
หรือบางทีต้องเดินกลับไปเปิดคอมพิวเตอร์ที่ออฟฟิศเพื่อดูข้อมูล ตอนนี้คือความสามารถหลายอย่างมันถูกย่อมาอยู่ในมือถือเครื่องเดียวแล้วครับทำให้เข้าถึงข้อมูล
อืม
วิเคราะห์ปัญหาเบื้องต้นได้เร็วขึ้นมากจริง ๆ
ฟังดูน่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มจากเรื่องที่อาจจะ basic แต่หลายคนนึกไม่ถึง คือใช้มือถือเป็นเครื่องมือวัดต่างๆ ได้เลย อย่างวัดความสั่นสะเทือนเครื่องจักรเนี่ย จริงเหรอคะทำได้จริงเหรอ
ทำได้จริงครับ แต่ต้องบอกว่าเป็นการวัดในระดับเบื้องต้นนะ คือมือถือส่วนใหญ่เนี่ยมันมีเซ็นเซอร์วัดความเร่ง หรือ accelerometer อยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
พอใช้ร่วมกับแอปเฉพาะทางอย่างเช่นvibration meter หรือ Phyphox ก็ได้ครับ มันจะวัดค่าความสั่นสะเทือนออกมาเป็น RMS ได้ root mean square หน่วยก็จะเป็น MMS อะไรแบบนี้ครับ
แล้วเราเอาค่านี้ไปทำอะไรต่อคะ
ก็เอาไปเทียบกับค่ามาตรฐานอ้างอิงครับ อย่างมอเตอร์ทั่วไป ถ้าค่ามันเริ่มเกินแบบว่า 4-5 MMS ขึ้นไปเนี่ย ก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนแล้วว่า เอ๊ะ ต้องเข้าไปดูรายละเอียดขึ้นแล้วนะ คือมันเปลี่ยนจากการรอผู้เชี่ยวชาญมา เป็นการคัดกรองเบื้องต้นได้เองเลย
เข้าใจเลยค่ะ คือมันไม่ได้แม่นเป๊ะเท่าเครื่องมือแพงๆ แต่ทำให้ช่างหน้างานตรวจเช็คเบื้องต้นได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น
ถูกต้องครับ ตรวจเจอปัญหาได้เร็วขึ้นเยอะ
แล้วเรื่องความร้อนล่ะคะ อันนี้ก็ปัญหาคลาสสิกเลย พวกตู้ไฟแบริ่งร้อน
เรื่องอุณหภูมิก็คล้ายๆกันครับ คือตัวเซ็นเซอร์ในมือถือเองอาจจะไม่พอ แต่เดี๋ยวนี้มันมีอุปกรณ์เสริมที่เป็นกล้องถ่ายภาพความร้อน หรือ thermal camera ขนาดเล็กๆ นะครับ
ๆ อ๋อ ที่เสียบกับมือถือได้
ใช่ครับ เสียบผ่าน USB หรือต่อบลูทูธก็ได้ พวกนี้แพร่หลายขึ้นเยอะ มีแอปอย่าง Fleer One เงี้ย
อือฮึ
ทำให้เราใช้มือถือสแกนดูจุดที่ร้อนผิดปกติในตู้ไฟ จุดต่อสาย หรือตามแบริ่งได้เลย คือตาเปล่ามองไม่เห็นไงครับ อันนี้ช่วยหาจุดซ่อนเร้นของปัญหาได้ดีมาก ก่อนที่มันจะลามไปใหญ่โต
นอกจากสั่นกับร้อนแล้ว สภาพแวดล้อมอื่นๆล่ะคะ อย่างแสงสว่างเสียงดังในโรงงาน มือถือพอช่วยได้ไหม
อ้อได้ครับ อันนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกัน คือมันมีแอปที่ใช้กล้องวัดความเข้มแสงหรือ Lux meter หรือใช้ไมโครโฟนในเครื่องวัดระดับเสียงหรือ Sound meter ก็มีให้ใช้ครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ ก็ช่วยให้เช็คคร่าวๆได้ว่า เออพื้นที่ทำงานตรงนี้แสงพอไหม เสียงดังเกินมาตรฐานความปลอดภัยหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับ สะดวกดี
การวัดค่าต่างๆ นี่ก็ดูมีประโยชน์มากแล้วนะคะ แต่เหมือนจุดแข็งจริง ๆ ของมือถือน่าจะอยู่ที่การจัดการข้อมูลมากกว่าหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ตรงประเด็นเลย การเข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้องรวดเร็วหน้างานเนี่ยสำคัญสุดๆ มือถือสแกน QR Code ที่ติดบนเครื่องจักรปุ๊บเนี่ยมันดึงข้อมูลขึ้นมาได้เลย ทั้งคู่มือ ประวัติการซ่อม รายการอะไหล่
โอ้โห สะดวกเลย
ลองนึกภาพเทียบกับเมื่อก่อนสิครับ ต้องไปค้นแฟ้มเอกสารหนาๆ หรือเปิดคอมที่ออฟฟิศ
ใช่ค่ะ เสียเวลาไปเยอะเลย แล้วการเชื่อมกับระบบใหญ่อย่าง CMMS ล่ะคะ ที่เป็นระบบจัดการงานซ่อมบำรุงโดยตรง มันช่วยยังไงบ้าง
อันนี้คือผมว่าคือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะ
ยังไงคะ
การที่ช่างสามารถบันทึกผลการตรวจเช็ค หรือปิดใบงานซ่อมผ่านมือถือ แล้วข้อมูลมันอัปเดตเข้าระบบ CMMS แบบ Real Time เลย
อ๋อ ทันทีเลย
ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่ลดงานกระดาษนะ แต่มันหมายถึงข้อมูลซ่อมบำรุงทั้งหมดมันเป็นปัจจุบันทำให้ฝ่ายวางแผนหรือวิศวกรเห็นภาพรวมได้ดีขึ้นครับ วิเคราะห์แนวโน้มปัญหา วางแผน PM หรือการบำรุงรักษาเชิงป้องกันได้แม่นยำขึ้นเยอะเลยครับ ข้อมูลสดใหม่นำไปสู่การตัดสินใจที่ดีขึ้น
จริงค่ะ แล้วการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอสภาพปัญหานี่น่าจะช่วยลดความเข้าใจผิดในการสื่อสารได้เยอะเลยนะคะ
แน่นอนครับ รูปเดียวบางทีชัดกว่าอธิบายยาวๆอีกนะ
ใช่ค่ะ
ยิ่งถ้าเจอปัญหาซับซ้อน ถ่ายวิดีโอสั้นๆ พร้อมเสียงอธิบาย หรือถ่ายรูปแล้ววงจุดปัญหาชัดๆ ส่งให้หัวหน้าหรือผู้เชี่ยวชาญดูได้ทันที มันช่วยให้เข้าใจตรงกัน แก้ปัญหาได้เร็วขึ้นเยอะเลยครับ บางแอปเดี๋ยวนี้ระบุพิกัด GPS ได้ด้วยนะ
โห ดีเลยค่ะ รู้ตำแหน่งชัดเจนไปเลย
ครับผม มีเทคโนโลยีไหนที่แบบล้ำๆน่าจับตาเป็นพิเศษอีกไหมคะสำหรับมือถือกับงานซ่อมบำรุง ที่กำลังมาแรงมากๆเลยก็คือ AR ครับ Augmented Reality
AR เหรอคะ
เช่น แสดงขั้นตอนการถอดประกอบทีละขั้น ไฮไลท์ชิ้นส่วนที่ต้องเช็ด หรือแสดงค่าเซ็นเซอร์แบบ Real Time ขึ้นมาเลย
โห เหมือนได้หนังเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แอปอย่าง PTC Vuforia หรือ TeamViewer Pilot ก็เริ่มทำพวกนี้ได้แล้ว มันเหมือนมีคู่มือแบบ Interactive อยู่ตรงหน้าเลย ช่วยลดความผิดพลาดได้มาก โดยเฉพาะงานซับซ้อน หรือเร่งการเรียนรู้ให้ช่างใหม่ได้เร็วขึ้นมาก ๆ
ฟังดูน่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ แล้วเรื่องพื้นฐานอย่างการวางแผนงานการแจ้งเตือน อันเนี้ยมือถือก็ยังทำหน้าที่ของมันได้ดีอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้ดูเหมือน basic แต่ก็สำคัญไม่แพ้กันนะ แอปปฏิทินหรือ To Do List ในมือถือเนี่ยใช้ตั้งเตือนงานซ่อมบำรุงตามรอบได้ง่าย ๆ เลย เช่น เตือนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันหล่อลื่น ล้างฟิลเตอร์ หรือถ้าเชื่อมกับระบบ CMMS ด้วยก็ยิ่งดีเลยครับ ช่วยจัดการตารางงาน PM หรือ Preventive Maintenance ให้ไม่ตกหล่นทำให้การบำรุงรักษาเชิงป้องกัน มันมีประสิทธิภาพจริง ๆ
สรุปแล้วก็คือมือถือมันเปลี่ยนบทบาทตัวเองไปเยอะมากเลยนะคะ ในงานซ่อมบำรุง จากแค่เครื่องมือสื่อสาร กลายเป็นอุปกรณ์หลักที่ช่วยให้ช่างวิศวกรทำงานง่ายขึ้นเยอะเลย ตรวจสอบได้แม่นยำขึ้น ตอบสนองต่อปัญหาได้เร็วกว่าเดิมมาก
อาจจะพูดได้เลยครับว่า มือถือกลายเป็นเครื่องมือซ่อมบำรุงยุคดิจิทัล ที่แบบขาดไม่ได้แล้วจริง ๆ การเปิดใจเรียนรู้แล้วก็ดึงศักยภาพของมันมาใช้ให้เต็มที่เนี่ยเลยเป็นทักษะสำคัญมากครับสำหรับคนทำงานสายนี้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ลดความสูญเสียในการผลิตครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้อยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดตามกันดูเล่น ๆ นะคะว่า ในอนาคต ถ้าเกิดมือถือมันฉลาดขึ้นไปอีก ผนวกเข้ากับ AI หรือมีเซ็นเซอร์ที่ซับซ้อนแม่นยำกว่านี้ฝังมาในตัวเลย กล่องเครื่องมือดิจิตอลในมือเราเนี่ยมันจะพัฒนาไปได้ไกลอีกแค่ไหนคะ ในการช่วยดูแลรักษาเครื่องจักรและโรงงานของเราให้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพสูงสุด